กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการ reaction เพลงวันนี้นะครับจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเป็นเพลงฮิปฮอปหน่อยต้องบอกก่อนว่าศิลปินคนนี้เป็นศิลปินที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งคนเลยในฝั่งฟากของฮิปฮอปซึ่งศิลปินคนนั้นครับก็คือ Young Motherfucking Ohm หรือ <laughs> ยังโอมเฉยเมยที่ทุกคนรู้จักกันแต่วันนี้เขาปล่อยเพลงใหม่ครับซึ่งเป็นเพลงค่อนข้างที่จะทำให้ย้อนรำลึกถึงวันเก่าๆที่เขาได้ออกเพลงแรกๆมาซึ่งเพลงนี้เขา featuring กับ sonofo ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว intro มา สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง jaywong ช่องที่จะทำการ reaction อะไรต่างๆบนโลกไม่ว่าจะเป็นเพลงซีรีส์หนังรวมไปถึงไลฟ์สไตล์ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเราเวลาที่เรามีคอนเทนต์ใหม่ๆการ reaction เพลงซีรีส์หรือว่าอะไรใหม่ๆเราได้เจอคุณเป็นคนแรกอย่างแน่นอนรับรองว่าสนุกเหมือนทุกๆครั้งแน่นอนนะวันนี้ครับเราก็จะกลับมากับการ reaction อีกเพลงเพลงหนึ่งที่ออกมาใหม่ของยังโอมต้องบอกก่อนว่าศิลปินยังโอมเนี่ยเป็นศิลปินในฝั่งฟากของฮิปฮอปที่ผมชอบเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นซีดีต่างๆเสื้อต่างๆผมก็สะสมของยังโอมเป็นอะไรดีอะเป็น big fan ของยังโอมแล้วกันเนาะมีโอกาสได้ถ่ายรูปยังโอมตามตั้งแต่ตอนที่เขาไปแข่ง Rap Is Now ซึ่งวันนี้ครับเขาก็ออกซิงเกิลใหม่โดยวันนี้ครับเขา featuring กับเพื่อนสมัยวัยเรียนของเขาหรือ sonofo นั่นเองถ้าเพลงนี้จะเป็นยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเราไปลุยเพลงนี้กันเลยดีกว่าไป เป็นแบบขนมขนมเหรอ
Smoking that wasabi, yeah.
เย็ดแม่เดี๋ยวมึงจะโดนนะเว้ย
Smoking that wasabi.
ท่าเต้นกวนตีนเนี่ย
YOSO ไม่สนิทไม่ต้องมาคลุกคลี I get high with my gang gang กูเอามาซ้อมกับ booty
กินซูชิ
ไปตามพี่บอสมาที
เฮ้ยบีทแม่งฟังสบายๆเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะ
Stay low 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 key.
โอ้
พวกกู don't need no more friends พวกกูก็แค่ต้องการเพลงเส้นทางของกูเป็น one way แต่ไงพวกมึงกับเพื่อนกู always
เอาไว้อ๋อ
yeah. Smoking the top up I got it Heat and smoke up ทำอะไรก็ทำตามให้มึง
เสื้อ สวยนะออฟของออฟไว้
follow ตามมากันกูให้ทันอย่าเพิ่ง
สีของ MV ก็
slow
สวยงาม
Yeah, fuck with me, yeah, fuck with my gang ใครไม่ทักไม่ดีกูไม่
ฉูดฉาดเบาๆเป็นเหมือนแบบ ถ้าใครแบบว่าเหมือนโปคาดิลวะสีโปคาดิลแบบเมาๆหน่อยนะ
yes กับ blue sky I'ma trap so hard till I die and I don't give a shit right now. Time to get time on my style. Let me blow that shit right now. Skirt, skirt around town. Skirt, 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 skirt. ล่องลอยไปไกลดาว Smoke on that wasabi.
ผมว่าเขาเปรียบเปรยวาซาบิกับ OG
ไม่สนิทไม่ต้องมาคลุกคลี
ก็คือว่าออร์แกนิกน่าจะเป็นแบบว่า
I get high with my gang gang กูเอามาซ้อมกับบูดี้
กันและกัน
เพื่อเติมมันลายว่าโซโนโฟ
โอ้ผสมกับบูดี้
ไปตามพี่บอยมาที
แต่พูดเสียงดังยังไม่ on the low
Stay low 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 key
พื้นที่ส่วนตัวไม่ได้เอามาโชว์ So I fuck yeah fuck yeah fuck yeah แค่อยากจะบอกว่าฟังโบโบเลยพอมึงกลับไปที่ซับโบโลเพลงกูเราไปฟังมันจะมีแซกโซโฟนเด็กๆที่นั่นก็ยังแรปโชว์
เชี่ยโคตรเท่ไอพ่อมึงกลับไปที่ซัปโปโร
อยู่กรุงเทพมานานมันเดินผิดกันแต่ได้จำความที่กรอมาเลยแปลว่าให้ทำตามอยู่ฉันต้องฟังกลับอย่ามาน่ารำคาญไม่ต้องคอยแล้วไม่ฟังใครทำอะไรก็ทำไปไม่มีอะไรที่มันจะเหมือนดังเดิมทำไม่ตามเสียงหัวใจก็ไม่ได้สนหัวใคร ทำไมมันยังไม่เสรีทั้งที่ดีว่าเคมีแต่คงต้องยอมรับว่า I love ecstasy ไอ้เจมาย้ำให้กูที Happy for the winter to me
เอ้ย นั้นคือสร้อยคริสเตียนดีออร์ปะ
สมองและโลกมันดูดีมองฟ้าเป็นหน้าองซานซูจี
องซานซูจีก็มา
กูไม่แดกซูชิ
อ๋อเขาหรือว่าเขาไปเปรียบเทียบกับองซานซูจีให้เกิดการแบบปลดปล่อยอย่างนี้ปะ เหมือนกับว่าตัว กัญชาทำไมไม่เสรีสักทีทั้งๆที่มันก็ดีกว่าเคมีไม่ปลดปล่อยมันออกมาสักทีอะไรเงี้ยให้มันถูกกฎหมาย
ที่ส่วนตัวไม่ได้เอามาโชว์
อืม อืมอืมอืม เอ้ยพรุ่งนี้ฉากที่เอ็นแก๊ส สงสัยตั้งแต่ฉากแรกๆปะเออ เพื่อนเอ้ยลองดิ <laughs> มีกลืนน้ำลายด้วย ปั๊บลั่นไปสุดซอย รอเคิร์มเคิร์มชอบ ตุ๊กตาชอบตุ๊กตา มาโพนี่ เอ้ยยังโอมใส่กางเกงสองชั้นนะ อ่าซูชิมนุษย์ซูชิมนุษย์ wasabii ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction เพลง wasabii ของ youngohm featuring sonofo ซึ่ง หลังจากที่ผมฟังเพลงนี้ผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นเพลงที่มีเนื้อในการเปรียบเปรยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่า wasabii เนี่ยน่าจะเปรียบเปรยกับกัญชาเนาะที่เมื่อไหร่มันจะ ถูกต้องสักทีมันสามารถแต่ปัจจุบันก็ใช้ในการแพทย์ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นหลายๆร้านไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเองหรือว่าแบบที่ มีการเอากัญชามาเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารออกมา ที่เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างแพร่หลายและเริ่มถูกกฎหมายในแต่ละส่วนขึ้นมากแล้วเนาะซึ่งยังโอมในเพลงนี้เขาเกิดการเปรียบเปยในหลายๆมุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าเอ้ยมันดีกว่าเคมีนะ แล้วก็มี part หนึ่งที่ผมชอบมาก rhyme part หนึ่งที่ผมชอบมากคือเขาบอกว่าเหมือนกับองซานซูจี ส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะพยายามเปรียบเปยกับว่าการถูกกักขังอะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องของกฎหมายเนาะน่าจะถูกการปลดปล่อยทำให้มันถูกขึ้นมา เนาะซึ่งเพลงนี้ก็ฟังไปแล้วมันก็ฟังเพลินเนาะเวลา beat แบบเนี้ยทำให้นึกถึงเมื่อก่อนที่sonofo เขาเคย featuring กับ YOUNGOHM beat ก็จะประมาณเนี้ยฟังสบายฟังสบายแบบไม่ได้ดุดันขนาดนั้นค่อนข้างแบบตืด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 ก็คือแบบฟังสนุกอะครับฟังสบายเรื่อยๆนึกถึงเมื่อก่อนที่ยังเป็นแบบวัยมหาลัยอยู่เลยที่เราเคยได้เห็นกันที่แบบว่า Schoolboy King ที่คนที่หลายๆคนอ่ะที่ถ้าตามยังโอมมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่ม.4 หรือม.5 มั้งที่ไปแข่ง Rap is Now น่าจะเป็นซีซั่น 3 มั้งที่เขาบอกว่าเอ้ย Schoolboy King กู King of มหาลัยถ้าใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปดูในช่อง Rap is Now ได้เนาะวันนี้ครับเราก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction เพลง wasabii ของ YOUNGOHM featuring sonofo ถ้าใครชอบ reaction แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ถ้าชอบมากก็กดแชร์ไปให้เพื่อนดูแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในเพลงถัดๆไปขอบคุณครับ YouTube สวัสดีครับอย่า